เอ๊ะทำไมมันหน้าแดงแต่เมื่อคืนไม่หายเลย
แดงอยู่เหรอครับ แดงอยู่อะ
แดดมันแรงเหรอฮะ เมื่อคืนเขาตั้งเป้าไว้สองลังก็ไม่หมดก็ไม่ลุก
ทั้งหมดอยู่ไหมฮะ ไม่หมด
ไม่หมด เพราะว่าในลังอะขวดหายไปอยู่
เช็คสมาชิกเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่นั่งข้างๆมาครบไหมนะครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ